อ่าสวัสดีครับ นี้เราอยู่ในเกม American Truck Simulator อ่าอันนี้เราไปลากอันนี้มาละ ไปลาก น้ำหนักมาครับ อืม Coastline Mining นะทีนี้เราไปลาก Heavy Bulldozer มา ไอ้ควายเหล็ก <laughs> ลากมาแล้ว มาไถนา นี่ อันนี้เป็น Achievement นะของ ของอ่า South Salt Lake เนี่ย Salt Lake City แต่ว่ามันเรียกว่า Salty นะ Achievement มันชื่อ Salty ก็คือมันเอามารวมกันนะ แต่ว่าแต่ว่าโคตรเค็ม Salty โคตรเค็มอะงกขี้งก <laughs> Salty เออ อันนี้เป็นอันสุดท้ายเพราะว่าเราเราส่งไปแล้วเจ็ดงานนะ อันนี้งานที่แปดอันสุดท้ายแล้ว ส่วนถอยจอดก็ achievement ของเราก็จบแล้วนะ ถอยจอด ยี่สิบ รอบ คลิปที่แล้วก็คือรอบที่ ยี่สิบ นะ จบแล้ว challenge parking challenge นี่เราก็เลยขนของหนักเลยนะรอบนี้ จัดหนักๆไปเลยครับ เพราะว่าไอ้ของของแบบ แบบเป็นท่อนเดียวอ่ะ มัน มันไม่ค่อยมีของหนักหรอกเอออันนี้ของหนักมันก็มีสองท่อนอย่างเงี้ย แล้วเราก็คงไม่ถอยนะสองท่อนนี้ถอย ลำบาก เอาของหนัก ส่วนคันนี้ก็คือ พี ดับเบิลยู ครับ สามแปดเก้า แชสซี แปดคูณหก นะ ลอง แบบใหญ่สุดแล้วครับ wheelbase สามสามหก wheelbase ของ พี ดับเบิลยู จะน้อยกว่าของ Kenworth Kenworth มัน สามหกเจ็ด ใช่ไหม เอ้ยอ่า สามเจ็ดหก Kenworth นี่ สามเจ็ดหก นะ เกือบ สี่ร้อย เลยนะ เริ่มนะ ส่วนคันนี้หน้ามันจะสั้นกว่านิดนึงครับ หน้ามันจะสั้นกว่าหน่อยนึง ก็ขับง่ายกว่าหน่อยนึง รูปร่างคล้ายๆกันนะ เป็นแบบจมูกยาวงั้น ไม่รู้ใครผลิตก่อนนะ มันเป็นรุ่นยอดนิยมของของรถรุ่นรุ่นเก่าๆใช่ไหม ดูเท่ดีนะ ดูคลาสสิก
Get ready to exit right. Exit right.
น้ำหนักที่เราขนมาก็คือ แปดหมื่นเก้าพัน ปอนด์นะ น้ำหนักที่เราขนนะ แปดหมื่นเก้าพัน ปอนด์ สบายมาก เพราะว่ารถเรามันเป็นแปดคูณหกอะ หนักเท่าไหร่ก็ลากได้นะ แต่ถ้าเกิดว่า รถติดหล่มนี่อีกเรื่องหนึ่ง เราเคยไปลากแล้วเจอแบบ ไอ้เนี่ยไอ้สินค้าสินค้าหนักเป็นแสนนะแสนสอง แล้วมันไปติดเนี่ยติดแบบติดกองเนินกองดินเลยก็จบนะไปไม่ได้ ความจริงมันจะมีอีกอันหนึ่งอ่ะไอ้ ขนพวกเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเครื่องจักร
Keep right, and then exit right.
เกี่ยวกับ การทำป่า
Exit right.
อันนั้นยังทำให้เสร็จเหมือนกัน
Turn left. Keep left, and then turn left. Turn left.
เฮ้ย โอ้มันมีไอ้ พื้นแบบ นูนขึ้นมาด้วย
Go straight.
Go straight
Keep right, and then turn right. Turn right.
ทาโก้อีกแล้วทาโก้อาหารเม็กซิกัน โอ้โห วิ่งยังไงเนี่ยเป็นขั้นบันไดเลย
Keep left, and then turn left.
เอ อ
Turn left. Keep right, and then turn right. Turn right. Keep left, and then turn left.
โอ้อันนี้ไม่มีเส้นถนน ด้วยเหรอ
Turn left.
อันนี้มันโล่งๆอ่ะ ดูโล่งๆแปลกๆ
At the roundabout, take the first exit. Exit now.
Go straight. Get ready to turn left.
ทำไมทางเข้าบริษัทเขา โค้งขนาดนั้นวะ
Turn left.
โอ้โหหักศอก ทางเข้า โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น หักศอกเลย แต่แล้วว่าเข้าผิดข้างนะเนี่ยข้างนี้มันหักศอกเลยวะ เออ พ้นไหมไม่พ้น ไม่พ้นนะครับ เออ พ้นบอกว่า พ้นพ้นไป อืม โค้งแล้วโค้งอีกโค้งเข้าไป
We're here.
เว้ย
Now drop the load and go.
เออเอา เฮ้ยขยับหน่อย เออ ส่งไป ชนตะลุงนี่นะ อืมดีมาก ตั้งลำได้ตรงแล้ว ไม่มีปัญหา โอเคครับ สวยครับ จบแล้ว Salty นะ แปดทับแปด ได้ไหม อ้าว What ไม่ได้เหรอ เอาเฮ้ย ไม่ได้จริงดิ Salty มันบอกว่า Coastline Mining ครับ วันคือทางตะวันตก แล้วก็ทางใต้ another one one locate in West Valley on the south side and another one อยู่ที่ Kennesaw Copper Mine South West West แล้วก็ South West เดี๋ยวไปผิดที่นี่วะ ไปผิดเมืองเหรอ South West of City ถูกวะนะ เฮ้ยเนี่ยขึ้นแล้ว เออทำอ๋อมันโหลดนานไง เราก็ว่ามันไม่ขึ้นว่ะ โอเคครับ ตอนนี้ก็จะมีอันนี้ครับ Forest นะ Forest Machine ขนไหม Forest Machine คือเราไม่รู้ว่าเราขนอะไรไปแล้วบ้าง มันก็ต้องขนใหม่หมดเลยนะ มา ไล่เลยไหมล่ะ forward forwarder ดูนี้ก่อนนะ เดี๋ยวลองค้นกัน เอออันนี้ไหม logistic search ว่า search ว่า forwarder มีแค่นี้เว้ยสี่ที่เว้ย เอาที่ไหนดี ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับ เราอยู่ ตรงนี้นะ เมืองนี้มีสามที่ครับ ออกเดน เวอร์นอล แล้วก็ซาลีนานะ เอาสักที่หนึ่ง ออกเดน เวอร์นอล ซาลีนา ไปไหนก่อนดี ออกเดน ดูซิมันมีไหม ไอ้พวกนี้หายาก ตอนนี้ achievement เราประมาณประมาณแปดสิบได้ประมาณห้าสิบแปดแล้ว โอ้แต่วันนี้มันแหลกนะ รู้สึกมัน Windows Update หรือเปล่าวะ อืม มันก็ปิดคลิปก่อนแล้วกันครับแต่ Windows Update มัน มันโหลดนานแปลกๆนะ โอเคก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปแล้วกันนะคลิปนี้ก็ต้อง จากกันไปก่อนนะ Windows ไม่ค่อยดีต้องอัปเดต